วิดีโอนี้สนับสนุนโดย EVme AXA Ceramic Pro เชียงใหม่และฟิลลามิน่า Good morning ตอนนี้เที่ยงกว่านะครับ เรากำลังจะ check out จากบ้านนี้นะครับ จะปิกเชียงดาวนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเราจะไป กาดหลวงไปซื้อของที่เราจะกลับไปนอร์เวย์นะครับ ว่าโอเค ผมจะดูเลยนะ อย่างหนึ่งที่มันแปลกนะหรือว่าหลายอย่างที่มันแปลกกับบ้านนี้นะครับ คือ ห้องนอนเนี่ยที่เมย์นอนนะครับ มันก็ล็อกได้จากข้างในนะ แต่ว่า เขาก็ทำให้มันล็อกได้ จาก ข้างนอก แบบอันนี้แปลกนะครับมันคือ บ้านนี่มันเป็นคุกหรือว่ายังไงเนี่ยเราจะล็อกจากข้างนอกได้กับข้างในได้นะครับ แปลกนะ แล้วก็ตอนผมขึ้นไปนั้นนะผมรู้สึกว่าบันไดนี่มันไม่ตรงนะครับ มันจะ มันจะมีแบบ slope อย่างนี้มันรู้ว่าคุณคุณดูออกไหมถ้าดูบันไดนะครับ ไม่ตรงก็ ถ้าเราลองเอาอันนี้นะครับ นี่เป็นขวดวิตามินเป็น เป็นแก้วนะครับ เนี่ย มัน มัน หาบันไดมันจะต้องเป็น slope อย่างนี้นะครับ แต่ว่ามันไม่เท่ากันนะครับ แต่ละ อันอันนี้อันนี้นี่ตรงนะครับโอเค อันนี้ก็โอเคนะครับ อันนี้ก็ รู้สึกโอเคนะครับ อ่ะอันนี้เออเออส่วนใหญ่มันเบี้ยวนะครับ นะ แล้วก็ชั้นบนนี่ก็เหมือนกันเดี๋ยว เนี่ยถ้าเริ่มไหลนะมันก็จะหมุนไหลไปไหลไปไหลไปนะแต่ว่าเดี๋ยวสักวันหนึ่งมันจะมันจะหยุดนะครับ นั่นมีใครงอแงแล้วครับ นะ อิซาเบลงอแงแล้ว เนี่ย เนี่ย อืมอืม อันนี้นี่อันนี้เยอะเลยเนี่ยอันนี้โคตรเยอะเลยเนี่ยปัดท่อ อันนี้อันนี้ตรง อันนี้ก็ หาถ้าผมสร้างบ้านนะครับ ผมไม่โอเคนะเป็นอย่างนี้นะครับ ปัดท่อ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง ผมก็สงสัยเรื่อง ผีอะไรเมื่อวานนั่นนะมันคืออะไรนะครับ แล้วเมื่อวานผมก็นั่งนี่กินข้าวกับ กับต้มจืดนะครับแล้วก็ต้องอุ้มออกเซนนะ แล้วก็ เมย์ก็จะเข้าน้ำแต่ว่าเมย์ไม่อยากจะเข้าที่นี่เพราะว่า ผมกำลังกินข้าวอยู่เมย์ก็ขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วผมก็จำไม่ได้ว่าอิซาเบลอยู่ไหนแต่ว่าอิซาเบลก็คิดว่าอยู่แถวนี้นะครับอยู่ข้างล่างนี่นะครับ แล้วก็ เมย์ก็ขึ้นไปข้างบนก็จะขึ้นห้องน้ำนะครับ แล้วก็ข้างบนนะครับ ในนี้ในห้องน้ำนะครับ แอมกำลังอาบน้ำนะ แล้วก็ ตอนเมย์ขึ้นมาพอดีว่าตอนเมย์ขึ้นมานะครับแอมได้ยินเสียงประตูนี่ปิดนะครับ อย่างเงี้ยมันต้องดึงอย่างนี้นะครับ แล้วก็เมย์ก็เข้าห้องน้ำที่นี่นะครับ เนี่ย แล้วแอมไม่ได้ยินเสียง ประตูอย่างนี้ปิดนะครับ แค่ได้ยินเสียงครั้งเดียวนะครับ และแอมก็อาบน้ำแล้วก็ ตอนอาบเสร็จก็เปิดประตูอีกทีหนึ่งแล้วก็แบบว่าฮะ ไผปิดประตูอ่ะใช่ไหม แล้วก็ลงไปตอนอาบน้ำเสร็จแล้วก็ลงไปถาม เมย์ว่าเมย์ปิดประตูอ่ะเมย์ว่าเมย์ไม่ได้ปิด แล้วใครปิดนะ บอกว่าก็อิซาเบลอาจจะขึ้นมาปิดมั้งแต่ว่าแอมก็บอกว่ามันมันมันไม่น่าจะอย่างนั้นนะเพราะว่า อิซาเบลจะจะ มาปิดไม่เป็นจะดันนะครับจะดันประตูแล้วก็อย่างถ้าอิซาเบลขึ้นมาเนี่ยนะ อิซาเบลก็จะเข้ามาเนี่ยก็อ๋อ mommy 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 กำลังอาบน้ำก็จะไปรบกวน mommy อันนี้ มันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมว่าอิซาเบลดึงประตูแล้วก็ ปิดอย่างเงี้ย ถ้าไม่อย่างนั้นนี่ ใครปิดประตูอ่ะ หืม อืมอันนี้อ่ะโอ้ อืม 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 Okay, Isabel, can you close the door? ปิดปิดประตูให้ปิดประตูให้มามีมาปิดประตูให้มามีมาเนี่ยปิดปิดประตูได้ไหม
ไม่ได้ อ่ะ
Hmm. Try again. Come on, Isabel. Try again. Try again. Mommy show ทำยังไง Mommy show แล้ว Isabel ทำทำเหมือนกัน Come on, Isabel. Close the door. อ่ะปิดประตู Isabel. Come on. ปิดประตู Just like mommy. She can't close the door. Hmm. เอ่อแอมกับเมย์ก็คุยกันว่าได้ยินเสียงอะไรกลางคืนอะไรก็แกลกแล้วนะแล้วแล้วฮะแล้วเมย์ได้ยินเสียงอะไรแต่ว่านะ
ก็เมื่อคืนหลังจากที่คุยกันใช่ไหมเมย์ก็เออมีความรู้สึกหวั่นๆนิดหน่อยแต่ก็ยังคิดว่ามันไม่มีอะไรหรอกเออแล้วก็ไปนอน อ่ะทีนี้อิซาเบลเริ่มจะหลับละ มันห้องมันเงียบละ เออแต่เมย์ก็เออหลับไป แล้วตอนที่หลับไปแล้วกำลังหลับหลับหลับไปได้แป๊บเดียวได้ยินเสียงเหมือน เหมือนหัวเข็มขัดอะแกลกแกลกชนกันอะเออแล้วเมย์ยังคือได้ยินแล้วเมย์ยังคิดอยู่ว่าเออหรือตามเข้ามาแล้วเมย์ก็ ลืมตาดูก็ไม่มีอะไร
แต่แต่ไม่ใช่เข็มขัดที่เป็นอย่างนั้นมันอยู่ที่เชียงดาว
นั่นน่ะสิ
นั่น
ก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> ขนลุกแล้วแล้วเมย์ก็กลัวใช่ไหมแต่ว่ามองไปรอบๆห้องมันก็ไม่มีอะไรเออทีนี้ก็ง่วงไงก็เออหลับต่อแล้วกำลังหลับสลืมสลือเหมือนกันได้ยินเสียงเหมือนแบบแกรกแกกแกกอะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็ลืมตามาดูอีกรอบนึง ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ คิดว่าหรือว่าตามมาเข้าห้องน้ำห้องนี้แล้วเพราะว่าเหมือนแบบอักเซลหลับหรือเปล่า ใครจะต้องเข้าห้องน้ำหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าเข้าทางฝั่งนู้นอะไรอย่างเงี้ย
สักกี่โมงเพราะว่าตะคืนอะตามกับเปิดประตูออกไป
จะจำตดดังแล้วนะ
ไม่ใช่เมื่อคืนตัวเองเปิดประตูออกไป
อ่าอาจจะมันเหมือนเสียง
เอาเอาสลิง
เอาสลิง
กะละแก๊กแก๊ก
อ๋อ
ใช่
อ่ะเอออาจจะ
เออนั่นตามไปเอาสลิงกี่โมงอ่ะตีสองตีเอ้ยกี่โมงนะ
นั่นไง อ่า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 นั่นอันอาอาจ
เออ
นะนะ
จะเป็นอาจจะเป็นอันนั้นนะเห็นไหม
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
science
ใช่
อืม
แล้วก็ถ้าถ้าถ้าเมย์เปิดแอร์นะ
มันไม่มีอะไร
เออ แล้วก็หลังจากนั้นมันจะมีเสียงกระตามได้ยินเสียงในห้องเมย์ด้วยอ่ะ
อ่า
แล้วแบบ ครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงจากนั้นนะมันเป็นมันเป็นเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
เป็น
ความเย็นใช่
เครื่อง ข้างในแอร์ใช่ไหม
แล้วมันมีอะไรที่มันตอนมันเอ่อ มันเย็นแล้วมันก็ร้อนมันก็แกลกอะไรนิดหน่อยอ่ะ
อืม มันลั่น
ใช่
อืม
ก็สองคืนแรกที่แอมได้ยินเสียงอะแอมก็ไม่ได้คิดอะไรเลยนะก็คิดว่าเสียงนู่นเสียงนี่แหละไม่ได้อะไรแต่พอเมื่อคืนที่เสียงที่ปิดประตูนั่นแหละก็เลย
เนี่ย ก็ที่ปิดประตูก็
กลัวตรงนั้น
อิซาเบลอิซาเบลปิดประตูไหมเมื่อวานอ่ะฮะอิซาเบลเป็นคนปิดประตูใช่ไหม
ไม่ ไม่ได้ยินเสียงลูกเป็นไปไม่ได้
ใช่ไหมอิซาเบลปิดประตูใช่ไหม
อืม
นะ
โอเค
อิซาเบลก็เนี่ยเออ
จบ อิซาเบลปิด
หรือหรือว่าเมย์กำลังแบบว่าสลึมสลือนึกถึงอะไรผู้ชายแล้วก็ไม่รู้แล้วก็
อืม ฮะ no way
แล้วก็เนี่ย
หมอมีทางสลืมสลือไม่มีทาง จะต้องไปล้างมือก่อน
เรากลับมา Central Festival นะครับตอนแรกเราไม่ได้ plan ว่าจะมาที่นี่นะแต่ว่า เราต้องซื้ออาหารให้ลูกนะครับมันใกล้จะหมดแล้ว แล้วก็ที่นี่เนี่ย มีนะครับ แล้วก็วันนี้ก็วันเสาร์นะมี คนเต็มเลยนะชั้นอื่นนี่เต็มหมดเลยแต่ว่าที่นี่มันว่างนะที่ร่มเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะมีแดดส่องเข้ามาในรถนะมันก็จะร้อนนะครับแต่ว่าผมเจอฟีเจอร์ไหนในรถนะครับ ถ้าในนี้นะครับมันก็มีฟีเจอร์ถ้าเราเข้าไปในแอร์นะครับแล้วก็กดอันนี้นะครับมันก็จะมันก็จะมี ฟีเจอร์ที่ชื่อ seat overheating protection อืมโอเค ถ้าคุณจะ copy งานของคนอื่นคุณก็แค่ copy แล้วก็เปลี่ยนนิดหน่อยมั้งไม่ให้มันเหมือนกันเปียบนะครับ เพราะว่าในนี้นะครับถ้าเราเข้าไปในนี้เข้าไปนี่ทีหนึ่ง กดนี้นะครับ มันก็จะเขียนว่าเป็น seat overheating protection โอเคแต่ว่าถ้าเราเริ่มอ่านนะ turning on the cabin overheating protection เอามันเป็น seat overheating protection หรือว่า cabin overheating protection นะครับ <laughs> แล้วก็โอเคมันก็เขียนว่าเนี่ยมันจะ สี่สิบ องศา มันจะไม่เกิน สี่สิบ องศานะครับ เหมือน Tesla นะครับ แล้วก็มีแบบแต่ว่าเรา activate นี่ไม่ได้ ถ้าอุณหภูมิข้างนอกมันมันต่ำกว่า ยี่สิบหก องศานี่มันก็แปลกนะ เพราะว่า หลายครั้งนะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็น ยี่สิบห้า องศา ถ้ามันมีแดดนะมันจะร้อนนะรถนะครับ ก็จะมันแล้วก็ สิบสอง ชั่วโมงกับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรไม่รู้นะก็โอเค แล้วเราก็ ภาษานี่มันแปลกนะนะ off ventilation open แล้วก็ off กับ open ก็เป็น uppercase แต่ว่า ventilation เป็น lowercase กับกับ เอ่อแล้วก็ อันนี้แปลว่าอะไรเนี่ย ventilation B T A N C กับ A C clean มันมันแปลว่าอะไรอ่ะมันก็ไม่ได้อธิบายนะครับ โอเคเปิดทุกอย่างมั้งแล้วก็ off <laughs> แล้วก็ off กับ open มันน่าจะเป็น off กับ on แต่ว่า มันแปลไม่ดีนะครับโอเคใช่มันเราจะให้มันอยู่อย่างนี้นะครับมันจะได้ไม่ร้อนไป แล้วก็พูดถึงว่า copy แล้วนะครับผมบังเอิญไปโดนใส่ปุ่มนั่นนี่นะครับที่เปลี่ยนเกียร์นะครับแล้วมันก็เป็นอย่างนี้นะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ คุณเคยได้ยินเสียงนี้ที่ไหนนะครับ ผมเคย test รถแบบหลายร้อยคันนะครับมันมีแต่ Tesla ที่ใช้เสียงอย่างนี้นะครับเหมือนกันเปียบเลยนะครับ แล้วก็ scroll wheel เลยนะครับ อย่างนี้นะกับอันนี้นะผมก็เคย test โคตรหลายคันนะครับ มันมีแต่ Tesla Model สาม กับ Model Y ที่ใช้ดีไซน์อย่างนี้เหมือนกันเปียบเลยนะครับ แล้วนี่ Baby Shop เนี่ยที่เราจะมาตลอดนะครับเพราะว่ามันมี ทุกอย่างนะ แล้วก็ แอมก็จะซื้ออาหารเด็กเนี่ย ตอน ที่หลังจากออกเซลเข้าโรงพยาบาลนะก็กินน้อยนะครับกินอาจจะแบบว่าวันละครึ่งห่อครึ่งซองแต่ว่าหลังๆนี่กินเยอะขึ้นเมื่อวานนี่กินมากกว่าหนึ่งซองนะก็ต้องซื้อมาอีกนะครับ เพราะที่เชียงดาวมีนะ แล้วก็มันง่ายดีนะครับทำอย่างนี้นะครับ แล้วก็เมื่อวานนี่ก็กินมากกว่าหนึ่ง หนึ่งซองเลยนะ อิซาเบลอ้าวอ้าวอ้าวไม่ไม่อันนี้อย่างนั้นเดี๋ยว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 เราไปกินข้าวอิซาเบลเราไปกินข้าวโอเค ไปไปไปเอาไปเล่นไหมอ่ะอิซาเบลไปเล่นก่อนไปเล่นก่อนโอเคเดี๋ยวแม่เราไปเราจะไปเล่นที่โน่นนะ อ่ะอ่ะอิซาเบลไปเล่นก่อนไปเล่นก่อนเอานี่ขึ้นก่อนอิซาเบล take it up up jump jump up a little bit more อ๋อโอเค อิซาเบลไปเล่นก่อน ไปเล่น อืมอืมเบน มาไปเล่นไปเล่นเนี่ยไปเล่นสไลเดอร์ เอาวันนี้ก็อาจจะคนเยอะนะเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับ แล้วก็เราก็จะกินอะไรง่ายๆไปกินที่ food court นะครับ เราต้องเดินข้ามไปฝั่งโน้นนะครับแต่ว่าก็น่าจะได้อาหารเร็วแล้วก็ไม่ค่อยแพงนะครับ อันนี้ผมก็อุ้มออกเซลนะ เพราะว่าออกเซลคงจะง่วง ปกติถ้าผมอุ้มนี่ก็จะหลับโวย ห้านาทีสิบนาทีก็หลับนะครับ อืมนอนมงตื่นมงจะซื้อ จะซื้อเนี่ย ไม่ใช่อ๋ออ๋อใช่เมย์จะซื้ออะไรที่นี่ก่อน แล้ววันนี้ผมก็กิน ข้าวกับออมเล็ตนะครับแล้วก็มีต้มจืดเขาทำสดนะผมชอบที่นี่นะครับ แล้วก็เอ่อแอมก็กินเอ่ออันมัวคืออะไรนะแล้วก็ อิซาเบลก็กินแกงเขียวหวานนะครับแล้วก็เราก็สั่งเอ่อเลือดพิเศษนะรู้สึกว่าอิซาเบลชอบกินเลือดนะครับ แล้วก็เมย์ก็กินข้าวคลุกกับกะปิแล้วกับมีปลาทูนั่นนะแบ่งปลาทูให้อิซาเบลกินก็อะไรที่อิซาเบลกินได้ก็กินนะเพราะบางทีนี่เลี้ยงยากนะครับ แล้ว challenge ของผมก็คือต้องพยายามกินข้าวกับกินอาหารนะแล้วก็อย่าทำซุปร้อนๆไปโดนใส่หัวออกเซนนะ อืม โอเค กลับมาถึงรถแล้วครับตอนนี้จะไปกาดหลวงนะแต่ว่า จะดูนะครับ มันมีที่ โล่งตั้งเยอะเลยนะครับ และ Ford อันนี้รถปิกอัพนี่ก็ต้องมาแซนด์วิชนี่นะครับ <laughs> ไม่รู้ทำไมนะ มันอย่ามาจอดที่อื่นนะครับ แล้วก็เรามี car seat เราต้องเปิดประตูกว้างๆเพราะเราจะเอาเด็กอะไรเข้าไปเนี่ยก็เดี๋ยวผมต้องขยับรถไปนิดหน่อยนะก็ก็ Ford driver โอเค welcome to Chinatown นะครับ อาจจะมันซื้อครัวนี่ ซื้อมะม่วง ไปกินที่นอร์เวย์ครับ แล้วก็เราก็รถเข็นมาอันเดียว เพราะว่าเอ้ยตอนนี้มันเป็นเนี่ยมันมีเอ่อเอ่อมันเป็น Chinese New Year ปีใหม่ แล้วก็เอารถเข็นมาอันเดียวอันเล็กเพราะว่า หลายที่มันมันยุ่งยากนะ ถ้าจะเอารถเข็นขึ้นลงนะครับ เอ่อก็อย่างงี้มั้งก็ ผมก็ต้องช่วยยกขึ้นลงหน่อย แต่ว่าก็ดีเพราะเราจะเอาครัวใส่นี่ได้นิดหน่อย เจอแล้วครับ มันมีหลายเกรดใช่ไหม แต่ผมกินนั้นถูกก็ได้นะร้อยบาท มันน้ำหนักก็ อันนี้ก็มีครัวนะเนี่ย มีถั่วมี อะไรทุกอย่างนะครับในนี้นะ เนี่ยแอมซื้อแล้ว เต็มกระเป๋าเลย เดี๋ยวนี้เท่าไหร่เนี่ยสักอ่ะมัน มันมันไม่ค่อยหนักนะสองสามกิโลมั้งเนี่ย มันเป็นข้าวซอยตัดนะครับ เมื่อก่อนนี่แอมชอบกินนะ จะซื้อมาทุกทุกรอบแล้วตอนไปในเมืองไทยเนี่ย โอเค แต่ว่า เราน่าจะมี ที่เหลืออีกสัก สามกิโลหรือว่าอาจจะมากกว่านั้นเพราะว่าขามาเราเอา banana box มาด้วย แล้วก็แล้วแมวกลับไปนะ ที่นอร์เวย์มีเพียบเลยนะครับ ก็แปลว่าเราน่าจะมีสัก ยี่สิบ กิโล แล้วตอนนี้ก็อาจจะ ซื้อมาสัก ห้า กิโลมั้งก็ยังเหลืออีกสัก สิบห้า กิโล เดี๋ยวเราจะเสาะดูว่าที่ไหนที่มันถูกสุดนะ มะม่วงนะครับ ผมอยากจะซื้อสัก ห้า กิโลนะ ถ้าที่นอร์เวย์มันก็มีนะแต่ว่ามันแพงครับ มันจะเป็น เอ่ออาจจะเป็นกิโลละ แปดร้อยบาทครับ <laughs> ไม่รู้ที่นี่เท่าไหร่ครับ โอ้พี่ว่าผมเจอแล้วครับ อันนี้ถุงใหญ่เลยครับ ไม่รู้น้ำหนักเท่าไหร่เนี่ยห้ากิโลมั้ง แล้วที่จริงที่นี่เราอาจจะต่อราคานิดหน่อยมั้ง แต่ว่าผมมันก็เก่งนะเรื่องนั้นนะ ผมซื้อห้ากิโลนะครับ แล้วก็เหมือนอันนี้นะครับอ่ามันเป็น ก็เขียนว่าเกรด ห้า เอ ได้ชิมแล้วลำดีนะครับ แล้วก็ห้ากิโลนี่ก็พันห้า ไม่ได้ต่อราคานะ <laughs> หรือว่าก็โอเคนะ ห้ากิโลพันห้าก็เป็นตก กิโลละสามร้อยบาทนะครับ ที่นอร์เวย์ก็ สองสองสามเท่านะครับ นี่ก็ลำดีนะ เหมือนที่เรากินที่นอร์เวย์แล้วครับ เคยกำลังแอมกับเมย์กำลังซื้อครัวหน่อย ผมก็รอข้างนอกนี่ครับ อิสเบลกำลังรับอยู่ หนุ่มม่วงเนี่ยนะ <laughs> ผมก็เริ่มเลยอ๋อ ได้ไปกินตอนขับรถที่นอร์เวย์นะครับ ขับหนึ่งพันกิโลเมตรกินนี่ <laughs> แล้วก็นอนสบายดี นะครับตอนนี้ถึงเวลานอน <laughs> อืม อืมอืมอืม อืม ลำดี <laughs> ง่วงอืม อืม ครับ แอมกับเมย์กำลังจะซื้อกระเป๋า เมื่อกี้นี่สักเก้าบาทอันนี้มี สัก ห้าสิบหกสิบบาทครับ ที่นี่มันถูกดีอะ ก็ เราสร้างบ้านแพงที่นอร์เวย์นะครับเราก็ต้องซื้อของถูกๆเนี่ย <laughs> ครับผมจะนั่งนี่รอ สาวๆช้อปปิ้งนะ I'm a simple man. I see dried mango, I eat it. อืม โคกินบอลหมดแล้วเนี่ยเหลือแค่สองชิ้น เฮ้ยผมเพิ่งจะสังเกตป้ายนะครับแปลแล้วเราต้องอ่านยังไงดีอะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ say no to plastic bag หรือว่า say no to ร้อยเปอร์เซ็นต์ plastic bag หรือว่าร้อย <laughs> ไม่รู้อะ ใกล้จะถึงเชียงดาวนะครับหรือว่าอีกสักเอ่อยี่สิบห้านาทีนะครับ ตอนนี้ผ่านที่มันมีรถเยอะนะครับ แล้วก็ออกเซลนี่ ให้ไม่หยุดนะนะสักหนึ่งชั่วโมงนะ ไม่หลับแล้วก็ไม่หยุด ให้นะ แล้วก็คิดว่าอิซาเบลกำลังหลับนะถ้าจริงเดี๋ยวน่าจะปลุกอิซาเบลนะเดี๋ยวรับเมินไปกับวันนี้นะเดี๋ยวคืนนี้มารับแล้วนะ โอเคเอ้ยแต่มันมันเหม็นด้วยเนี่ยเนี่ย รถนี่รู้สึกว่ามันไม่มันไม่เก็บเอ่อแล้วใช่เรา recirculate นะแต่มันไม่ค่อยเก็บอะไรกลิ่นนะบางทีเราเรา recirculate นะได้กลิ่นกลิ่นไหม้กลิ่นเผาอะไรจากข้างนอกด้วยอ่ะ
ใช่แอมว่ามันฟิลเตอร์มันไม่ดี
เออ ใช่หรือว่ามันไม่มันไม่รู้อะไรนะเพราะว่ามันผมก็ได้เคย test หลายคันนะที่เมืองไทยนะแล้วก็สังเกตนะว่าบางคันนี่ ถ้าเราปิดนะไม่ให้ไม่อากาศข้างนอกนะมันก็จะไม่ได้กลิ่นอะไรเลยแต่บางคันนี่มันยังได้กลิ่นนะครับคันนี้ก็เหมือนกันได้กลิ่นอะไรไม่รู้นิดหน่อยนะครับ นี่เรามาถึงเซเว่นที่เชียงดาวนะครับแล้วก็ อิซาเบลเพิ่งจะตื่นนั่นนะรับเมินกันเนี่ย รับดีกว่าอิซาเบลเฮ้ยเอ้ยเนี่ยฮ่ายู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 อืม อิซาเบลหิวไหม ฮะกินหมูปิ้งเหรอ กินไก่ย่าง กับข้าวเหนียวก็ได้ดี อืม
กิน toast ไหม
กิน toast ฮะอิซาเบลกิน toast มา
ซื้อ toast ไหม
toast ที่เซเว่นอ่ะ แฮมกับ ham and cheese กับ toast โอเคโอเคเดี๋ยวได้ซื้อให้ ที่นี่ก็มีอาหารเพียบแล้วนะมีเซเว่น อันนี้อันนี้มีซูชิ แล้วก็ผมก็ว่าจะซื้อไก่ย่างนี่ แล้วก็มีหมาล่า แล้วก็มีตำส้มนี่ แล้วมีก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มี อะไรไม่รู้นน ก็มีแค่เนี้ยเชียงดาว อ๋อเมย์เอ้ยไปถึงไหนล่ะ
เจ้า อยู่ตรงที่มันโค้งโค้งอ่ะ
โค้งโค้ง
ป่าป่าเนี่ยก่อน
เราจอดที่เซเว่นเอ่อใกล้ๆบ้านอ่ะที่มันมีมินิบิ๊กซีด้วยอ่ะ
โอเค
โอเคจะซื้อกับข้าวนะที่นี่
เออกินอะไรกันอ่ะ
หมูเออแอมจะกินยัง
มาล่า
หมาล่า
มันมีอย่างกินนะเฮ้ย
ตัวกินไก่
มาม่า
มาล่า
อ่ะ
อ๋อมาล่า
หมาล่าแอมจะกินไก่ไก่ทอดกับเอ่อ
ไก่ทอด
ไม่ใช่
ไก่ทอดไทยใหญ่เหรอ
ไก่นั่นนะ
อืมไก่ทอดหาดใหญ่
อ๋ออ๋อหายใจครับครับอันนั้นนะอืม เฮ้ย
ไม่ใช่ไก่
ใคร
เฮ้ย
ทอดหาดใหญ่ไทยใหญ่
ตดพูดพูด
ไข่ต้น Isabel Isabel did you fart Isabel
<laughs> ดูหน้าสิ
อืม โอเคมาถึงบ้านแล้วนี่ต้องเอาครัวเข้าบ้านก่อน ซื้อของกินนักเนี่ย หิวข้าวอ่ะ มีโอ้อันนี้หมันละโอเคมีหมันล่ามี ไก่ย่างข้าวเหนียว เฮ้ยน้ำอันนี้เฮ้ยผมไผ่เนี่ย เอาเข้าบ้านเลยนะ มันจะต้องมีของอะไรเนี่ยนะว่าโอ๊ยเนี่ยนะโอ้โห ของแอมตอนนั้นเลยเนี่ย เต็มรถเลยเนี่ย ก็ ทุกทีนี่ก็ ไปถึงบ้านปุ๊บก็ แอมก็เข้าไป เฝ้าลูกแล้วผมก็ ขนของเข้าไปในบ้านครับโอเค อ่ะไปแค่นี้ก่อน โอเคตอนนี้เราก็เสียบชาร์จนะครับแล้วก็เออมันก็โชว์ในนี้นะว่าเรากำลังชาร์จเออเมื่อกี้เรามี สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ตอนเรามาถึงบ้านนะครับก็แปลว่า โอเคเราก็ใช้เอ่อสักหกสิบห้า หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ร้อยคะแนนหกสิบเจ็ด หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับเอ่อเราขับไม่ค่อยไกลนะก็ไปเชียงใหม่ขับไปโน่นไปนี่นิดหน่อยแต่ว่าก็ ไม่ได้ขับไกลมากนะครับ ก็เออแต่ว่าเราไม่รู้นะว่าเราขับไกลแค่ไหนทริปนี้เพราะมันไม่มีทริปมีแต่มันไม่โชว์ว่าเราใช้ไฟเท่าไหร่กี่วัตต์เอาต่อกิโลเมตรนะครับมันแปลกมากเลยคันนี้นะครับแล้วก็ตอนเราชาร์จนี่มันก็ไม่โชว์ว่าเราชาร์จได้กี่กิโลวัตต์นั่นมันเขียนศูนย์กิโลวัตต์นี่เป็นเป็นตอนเราขับนะครับไม่โชว์เลยนะครับ ฝั่งนี้ก็ไม่โชว์เลยนะเราเราไม่รู้นะว่า อีกกี่ชั่วโมงมันจะชาร์จเสร็จนะ <laughs> คือมันก็สำคัญนะครับ ไม่โชว์อะไรเลยเนี่ยแบบว่าอันนี้มันมันแย่นะครับเอ่อตอนเรา test รถที่มันใหม่สมัยนี้อ่ะมันก็น่าจะโชว์อะไรหลายอย่างอันนี้ไม่โชว์อะไรเลยนะครับเราก็ต้องคำนวณเองนะ คือเราเช็คในนี้นะเอ่ออันนี้เป็น อี สี่ app นะของ Charging Station นะมันก็ report ว่าเราดึง สี่จุดหก กิโลวัตต์นะ ยี่สิบ แอมป์นะครับ หนึ่งเฟสแล้วก็จากรถเนี่ยนะโอเคผมก็ได้ Google ว่าคันนี้มันน่าจะเป็นมันมันจะเป็นสัก เจ็ดสิบ กิโลวัตต์ hour แล้วเราไม่รู้ว่าเป็น gross หรือว่า net capacity แต่ว่าก็แปลว่าเราต้องเติมอีกสัก สี่สิบห้า สี่สิบหก กิโลวัตต์ hour นะครับ แล้วก็ถ้าเราชาร์จ สี่จุดหก กิโลวัตต์หัก charging loss ไปนิดหน่อยก็อีกสัก สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงมันก็น่าจะชาร์จเสร็จนะครับเพราะอันนี้มันสำคัญหน่อยเพราะว่าตอนนี้มันหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ แล้วก็เอ่อ เออผมได้คำนวณผิดนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าปกตินะตอนเรายืม press car นะครับผมก็จะยืมหนึ่งอาทิตย์ ก็เหมือนอาทิตย์ที่แล้วนะครับตอนเราขับไปเที่ยวอะไรแล้วก็หนึ่งอาทิตย์นะครับมันก็พอดีแล้วก็เราก็จะมีอีกหนึ่งวันหลังจากปิกมาเชียงดาว แล้วก็จะได้มีเวลาอยู่เชียงดาวนะครับแล้วผมก็กะว่าพรุ่งนี้จะขับไปดอยอ่างขางแล้วก็จะถ่าย Banana Box Test อะไรแล้วก็จะมีเวลาเชิญเล่นหน่อยอาจจะลอง off road นะครับไม่ได้เพราะว่าเราจะต้อง แบบยัดให้มันได้นะครับก่อนเรากลับนอร์เวย์แล้วก็คันนี้เรายืมแค่หกวันแปลว่าพรุ่งนี้เราต้องเดินทางกลับไปกรุงเทพนะครับก็พรุ่งนี้เช้าต้องรีบถ่าย Banana Box Test แล้วก็เริ่มขับไปกรุงเทพเพราะว่ามันจะต้องใช้เวลาหน่อยคันนี้มันต้องมันช้าช้าหน่อยมันกินไฟเยอะหน่อยนะครับแต่ว่าเราจะขับเหมือนคนเฒ่าก็คงจะวิ่งได้ไกลนะไม่รู้อยากผมอยากรู้นะมันวิ่งได้ไกลแค่ไหนนะครับถ้าเราขับช้านะอาจจะ สี่ร้อยเป็นไปได้ไหมหรือว่าอย่างน้อยสามร้อยห้าสิบ ดูก่อนนะครับ แล้วก็เอ่อ แล้วพรุ่งนี้ใช่พรุ่งนี้เอ้ยมะรืนนี้ก็จะเอารถนี้ไปคืนแล้วก็จะบิน ไปเชียงใหม่แล้วก็จะต้องเดินทางกลับมาเชียงดาวนะครับก็จบกับ test press car รอบนี้นะครับ <laughs> แล้วก็อีกวันหนึ่งนะครับ ก็จะบินกลับไปนอร์เวย์เลยว่ะ เพราะไม่มีเวลาพักเลยนะครับ <laughs> เหมือนเพื่อนที่อเมริกาชื่อโจนบอกว่า sleep when you're dead <laughs> ใช่ค่อยพักวันหลังมั้งเออโอเคนี่เข้าบ้าน ตอนนี้ถึงเวลาออกเซตกินข้าวนะตอนเย็นนะครับอืมลำดีนะลำดีอ๋อเนี่ยที่เราซื้อที่ Central Festival นะรู้จะกินหมดซองไหมเนี่ย เอออิซาเบลไม่มีอะไรให้แย่งกินนะไม่ไม่มีคิดสั่งกินนะมัน <laughs> อืมยำยำไอออกเซตลำนะฮะลำ ชอบอ่ะ เออ ตอนนี้คิดว่าน้ำหนักแปด แปดจุดห้ากิโลแล้วนะแต่ว่าจริงมันเป็นกิโลกรัมใช่ถ้าจะพูดถูกต้องนะมันต้องเป็นกิโลกรัมเพราะกิโลนี่แปลว่า หนึ่งพัน นะที่นอร์เวย์ตอนเขาพูดถึงกิโลเขาก็จะพูดถึงน้ำหนักแต่ว่าที่นี่ไม่รู้ไม่รู้ว่าคนไทยเขาพูดถึงทั้งน้ำหนักกับ กิโลเมตรมั้ง แต่ดีรบกวนนะป้อรบกวนนะฮะ กินข้าวเสร็จแล้วแล้วตอนนี้ อิซาเบลไป อาบน้ำกับ ป้าเมย์ครับ โอเคแต่ว่าจะสรุปยังไงกับ Jaecoo นะครับ Jaecoo หก ก็ คือมันก็ไม่ได้มันก็ work ดีนะครับแต่ว่ายังไงดีจะพูดยังไงดีคือ มันอาจจะไม่ได้วิ่งไกลสุดไม่ได้แบบว่า กินไฟน้อยสุดอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า ถ้าถ้าทุกคนเขาจะซื้อรถที่มันวิ่งไกลสุดใช้ไฟฟ้าน้อยสุด ชาร์จเร็วสุดทุกคนก็จะซื้อ Tesla แต่ทุกคนเขาไม่ซื้อ Tesla ใช่ไหมเขาก็จะซื้อตามที่เขาต้องการนะครับ taste กับอย่างอื่นนะครับแล้วก็ที่ Jaecoo มันดีก็ ผมเรียนนะผมยังไม่ได้ลองนะคือ off road อย่างตอนแรกผมกะว่าจะ test off road ในพวกนี้แต่ว่าพรุ่งนี้ต้องปิดบ้านแล้วมันกลายเป็นแบบลืมไปแล้วเป็นเหลือแค่หกวันนะ ก็ มันก็คงจะดีนะ เพราะว่าผมได้อ่านสเปคนะว่ามันจะมันจะแบบ ไปที่น้ำหกสิบ หกสิบห้าเซนติเมตรนะครับ แล้วก็มีจอเกี่ยวกับออฟโรดอย่างไรนะแบบเหมาะสมอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ ผมก็ชอบที่มันมี ที่ไว้ของข้างหลังนะนะ เกือบลืมแล้วว่ามีของนั่นนะ เพราะเออมันก็โอเคใช้แบบเป็น Family Car ได้นะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้แบบว่าวิ่งได้ไกลเท่า Sealion เจ็ด แล้วไม่ใช่แบบเก็บเสียงได้ดีเหมือน Sealion เจ็ด ชาร์จไม่ค่อยเร็วเหมือน Sealion เจ็ด แต่ว่า บางคนเขาไม่ต้องการอย่างนั้นเขาไม่ชอบ บี วาย ดี ไม่เขาไม่ชอบ Sealion ก็คันนี้ Jaecoo มันก็ ดีไซน์มัน unique มันไม่มีคันไหนที่มันเหมือนกันนี้นะครับ นอกจากคุณจะซื้อ รถเบนซ์นะ Geländewagen แต่มันอันนั้นมันโคตรแพงนะครับ อันนี้มันเป็น poor man's Geländewagen poor man's Jeep นะครับ <laughs> ก็เสียดายเพราะเราไม่ได้มีเวลา test off road เลยแต่ว่า รถมันก็โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะขับไปกรุงเทพจะได้ test ดูว่ามันจะวิ่งได้ไกลแค่ไหน แล้วก็มันจะเป็นไงขากลับนะครับ โอเคนะคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะขอหากว่าไปกันไหม สวัสดีครับ